พ่อบุตรรถบ้านสวัสดีครับผม มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ ที่เก่าที่เดิม ที่ร้านพ่อบุตร วันนี้ได้เจ้า toyota commuter หัวจรวดหลังคาสูงนะครับ มานำเสนอให้กับผู้ชมได้รับชมกันอีกเช่นเคยนะครับ คันนี้เป็นคอมมูเตอร์หลังคาสูงนะครับ จดทะเบียนปี สองพันสี่ นะครับผม คันนี้มีเล่ม ไม่มีชุดโอนนะครับ ใช้งานได้ต่อภาษีต่อพรบใช้งานได้ปกตินะครับผมคันนี้นะ คันนี้ เปลี่ยนเครื่องมานะครับ ลงเล่มเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นเครื่อง สอง แอล นะครับผม คันนี้เราขายตามสภาพของรถมือสองนะครับ เราขายอยู่ที่ แปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับผม ขออนุญาตขายราคานี้เลยนะครับผม รถคันนี้ ขับทางไกลมาแล้วนะครับ ระยะทางประมาณ สองพัน กิโลนะครับ ไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นนะครับผม โดยรวมรถขับขี่ดีนะครับผม เครื่องดี เกียร์ดี น้ำไม่ดัน ควันไม่ไหล ไอไม่มีนะครับผม ขับขึ้นเขาสบายๆเลยนะครับผม คันนี้เพิ่งไปออกทริปมานะครับผม เดี๋ยวพาชมรายละเอียดรถกันนะครับ รถคันนี้โดยรวมนะครับ สีสวยรอบคันนะครับ รถหน้าตาเดิม ไม่เคยมีอุบัติเหตุนะครับ ไม่มีพลิกไม่มีคว่ำนะครับผม หน้าเดิมหลังเดิมนะครับ คันนี้ช่วงลงช่วงล่างดี ยางดีทั้งสี่เส้นนะครับ มีบันไดให้ด้วยเรียบร้อยเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวถ้ายังไงจะขึ้นรูป ตอนอพาครอบครัวออกทัวร์นะครับ วิ่งจากจังหวัดขอนแก่นไปศรีสะเกษจากศรีสะเกษไป มุกดาหาร จากมุกดาหารไปธาตุพนม นครพนม จากนครพนม กลับมาที่กาฬสินธุ์ ไปอำเภอเต่างอย แล้วก็ขึ้นเขา ขึ้นเขาอำเภอเต่างอยไปลงที่ อำเภอเขาวง แล้วก็ออกกาฬสินธุ์กลับขอนแก่นนะครับ ระยะทางก็คือ ทดสอบมาแล้วนะครับ คันนี้ไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นนะครับผม ขนของเต็มคันรถนะครับ ข้างบนนี่สัมภาระเต็มเลยนะครับ แล้วก็ผู้โดยสารทั้งหมดสิบคนนะครับ ไปด้วยกันกับรถคันนี้นะครับ เปิดท้ายให้ดูหน่อยครับ ใครหารถ ไปใช้งานนะครับผมคันนี้ คันนี้เป็นเบาะสี่แถวนะครับผมเบาะสี่แถวนะ แอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะครับ บอกเลยแอร์เย็นฉ่ำนะครับ นี่ครับผม เบาะสี่แถวแอร์เย็นฉ่ำนะครับผมแอร์เย็นหน้าหลังครบหมดเลยนะครับผม นี่ครับไปก็วางกระโปรงกระเป๋าได้ด้านล่างนะครับเพราะเบาะข้างหลังมันสูงนะครับ ไฟทงไฟท้ายก็สวยนะครับนี่ ดูนะครับเม็ดองเม็ดอาร์ค ตะคงตะเข็บเดิมกิฟนะครับ ของเดิมโรงงานเหรียญบาทอยู่ครบ โช้คใช้งานได้ปกตินะครับผมท่านผู้ชม นี่ สวยนะครับรถบอดี้เดิมบางนะ นี่ครับเหรียญบาทอยู่ครบเม็ดองเม็ดอาร์คสวยเลยนี่ นี่นะครับ เดิมๆนะครับผม ไฟท้ายข้างนี้มีร้าวนิดนึงนะครับท่านผู้ชม อ่ะปิดเลยครับปิดเลย ก็คันนี้ขอคนที่รับได้นะครับผมราคา แปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับผม ราคานี้คุ้มไม่คุ้มลองพิจารณาดูนะครับ ไปเอ่ออะไรนะ วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์อ่าไปช่องเม็กอ่า เนี่ยครับไปมาแล้ว สัมภาระเต็มรถเลย เปิดเปิดประตูสไลด์ให้หน่อย ภาษีไม่ขาดนะนี่ภาษีหกเก้าครบครบ กระจกหน้าเดิมๆไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับเป็นกระจก นิรภัยสองชั้นนะครับระบบไฟครบสมบูรณ์นะครับคันนี้ นี่ครับผม เบาะ สวยนะครับผม ภายในเดิมๆนะครับ นี่ครับ แอร์เย็นเจี๊ยบเย็นฉ่ำนะครับนี่เบาะอ่ะ มืดนิดนึงต้องขออภัยนะครับ นี่ครับผมเป็นเบาะสี่แถวนะ อ่าเดี๋ยวเปิดไว้ก่อนเปิดประตูนี่เลย ล้อแม็กสวยนะครับล้อแม็กสวยทั้งสี่วงเลย นี่ครับ แผงประตู สวยๆเดิมๆ นี่มือหมุนมือเปิดใช้งานได้ปกตินะครับ นี่ครับเดิมๆสวยๆนะกิ๊บกิ๊บ บอดี้ไม่มีผุนะครับบอดี้สวยเลยคันนี้ เน้นเอาไปใช้งานนะครับคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะนี่ ราคา แปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท นี่ครับเดิมๆสวยๆกิ๊บๆไม่มีผุเลย ที่จับอยู่ครบ คอนโซลสวยกิ๊บนี่ ช่องแอร์นะครับสวย ที่เก็บของครบนะครับอ่า แอร์หน้าแอร์หลังเย็นฉ่ำนะครับเบาะไม่มีขาดนะนี่ อ่ะเดี๋ยวเปิดเปิดห้องเครื่องให้หน่อยโชว์ห้องเครื่องหน่อย ดูห้องเครื่องนะ นี่ เครื่องแห้งๆนะครับเครื่องแห้งๆเครื่องเดิมๆเลย เจ้าของเพิ่งโอเวอร์ฮอนมานะครับเครื่องดีมากบอกเลย อัตราเร่งก็ถือว่าดีนะครับพวงมาลัย power ปั๊มดีเซลนะครับ ไม่มีรั่วไม่มีซึมเลยนะครับผมขับระยะทางไกลๆน้ำไม่หายน้ำยังอยู่เหมือนเดิมนะครับอ่าน้ำมันเครื่องก็ไม่กินนะครับผม ถือว่ารถโอเคเลยนะครับรถผ่านนะครับ ทดสอบให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมคันนี้ใครได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับผม นี่ครับคอมแอร์ใหม่ๆเลยเห็นไหมครับท่านผู้ชม นี่ ขอคนที่รับได้นะครับผมมีแต่เล่มไม่มีชุดโอน เลขเครื่องลงเล่มครบหมดแล้วต่อภาษีต่อพรบขับ ได้ทั่วไทยนะครับผม เบรกมือใช้งานได้ปกตินะครับผมเบรกมือใช้งานได้ปกตินะ อ่ะเดี๋ยวดูอีกฝั่งคนขับนะครับ รถไม่มีผุนะครับผมรถไม่มีผุเลย ไฟนงไฟหน้าสวยนะครับ ไฟนงไฟหน้าสวยเนี่ยดูล้อแม็กสวยทั้งสี่วงนะครับผม ฟิล์มเจ้าของเดิมติดมาอย่างดีเป็นของ สาม เอ็ม เลยนะครับ ติดมาหมื่น เป็นหมื่นอ่าแกบอกว่าติดมาเป็นหมื่นนะ นี่ครับ ฟิล์มแกติดมานะครับเป็นหมื่นเลย มือหมุนใช้งานได้ครบนะครับผม ใช้งานได้ปกติ ตัวเปิดก็เปิดได้ปกติตรงนี้มีหักนิดนึงนะครับผมประตูล็อกได้ปกตินะครับผมท่านผู้ชม ล็อกได้ทุกอย่าง ล็อกได้หมดนะครับทั้งห้าบานเนี่ยครับ เดิมๆสวยๆนะครับนี่ นี่ครับ ดูคอนโซล หน้าปัดเรือนไมล์นะครับ ขึ้นครบหมดนะครับผม คอนโซลสวยไม่มีแตกไม่มีหักเลย นี่ ไม่มีวิทยุนะครับช่องแอร์ครบนะครับ พวงมาลัยเดิมๆของเขาเลยนะครับผมตรงรุ่นนะครับผม นี่ เบาะสวยนะครับ นี่ครับ เลขคัสซีชัดเจนนะครับรหัส แอล เอช หนึ่งแปดสี่ นะครับก็คือรหัสของเจ้า คอมพิวเตอร์หลังคาสูงนะครับถ้าเป็นหลังคาเตี้ยน่าจะเป็นรหัสหนึ่งหนึ่งสองนะครับผม ถ้าตัวสูงจะเป็นหนึ่งแปดสี่นะครับท่านผู้ชม นี่ครับเดิมๆไม่มีผุนะครับคันนี้ไม่มีผุบอดี้สวยมากบอกเลย นี่ครับ นะครับเดิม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 ๆหมดเลยนะครับท่านผู้ชม ขับขี่ได้ทั่วไทยแน่นอนนะครับปัญหาความร้อนไม่มีแน่นอนนะครับคันนี้ แอร์เย็นฉ่ำนะครับเจ้าของเดิมทำมาค่อนข้างดีเลยนะครับผม อ่ะสตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์กันหน่อยครับ เปิดแอร์เลย สู้แอร์หรือเปล่าเปิดหน่อยอ่ะ สักกลินเปิดแล้วนะครับเปิด นี่ไฟนงไฟหน้าไฟเลี้ยวติดครบหมดนะนี่ ฟังเสียงเครื่องนะครับเสียงเครื่องเพราะๆนะ นี่ นี่ครับผมเครื่อง ตอนนี้เปิดแอร์แล้วนะครับแอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะครับผมแอร์เย็นเจี๊ยบเลย เย็นไหม ข้างหลังเปิดยัง อ่าไปลองนั่งข้างหลังให้หน่อยเย็นไหม นี่ครับ เสียงเครื่องนิ่มมากบอกเลยนิ่มจริง เห็นไหมเปิดแอร์ไม่มีกระตุกไม่มีไม่มีสั่น นะครับ นะครับ ขับและทดสอบมาแล้วจริงๆนะครับถึงกาการันตีได้นะครับว่ารถ ขับดีจริงนะครับ เกียร์ดี ทุกเกียร์เปลี่ยนได้ทุกเกียร์ไม่มีกระตุกไม่มีหลุดนะครับเกียร์ เครื่องก็นิ่ม ไอไม่มีครับ ขับความร้อนแบบว่าขับระยะทาง ร้อยกิโลสองร้อยโลมาชักไอก็ไม่มีไอขึ้นมานะครับ เนี่ยครับเครื่องสมบูรณ์นะครับท่านผู้ชม พวงมาลัย power นะครับคันนี้พวงมาลัย power นะ นี่ครับ อันนี้ติดตั้งไฟเพดานมาให้ใหม่นะครับสองดวง ตรงโน้นอีกดวงหนึ่งไม่เปิดข้างในด้วย เปิดข้างในให้ด้วยโชว์หน่อยโชว์หน่อย นี่ นี่ครับแอร์เย็นฉ่ำนะ นี่ไฟนะครับผมในห้องโดยสาร โอ้ แค่นี้ก็ไปได้ทั่วไทยแล้วครับนี่ สบายสบายเลย นี่ครับ หลังคาสวยนะครับไม่มีขาดเลย เบาะใหญ่นั่งสบายนะครับเป็นเบาะ เป็นเบาะใหญ่นะครับไม่ใช่เบาะเล็กนะนี่ ผมชอบข้างคือเบาะมันสูงและขามันยาว เวลาเราขนสัมภาระเราก็ยัดใต้ ใต้เบาะได้นะครับท่านผู้ชมเนี่ย ยัดใต้เบาะได้ นี่เห็นไหม สบายสบายเลย ไปกันสิบคนสบายสบายเลยนะครับรถวิ่ง โอเคเลยนะครับปิดเลยครับ ประตูปิดอีกรอบนึงโชว์หน่อยโชว์หน่อย อีกรอบนึง นี่ครับผมประตู ฝั่งโน้นเลย สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับผมเบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า เก้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ หก นะครับผมใครมีรถเก่าจะแลกจะเปลี่ยนจะเทิร์นเรารับแลกเปลี่ยนเทิร์นเหมือนเดิมนะครับผม เรามีบริการจัดส่งให้ถึงหน้าบ้านเหมือนเดิมนะครับผมสนใจก็สามารถโอนจับจองเป็นเจ้าของได้นะครับผมรายละเอียดต่างๆก็ตามที่แจ้งและรายงานไปนะครับผมรถมีเล่มสามารถต่อภาษีต่อพรบใช้งานได้ปกตินะครับผมราคา แปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับผมรถจดทะเบียนปี สองพันสี่ นะครับผม ขอบคุณทุกการรับชมคลิปของพ่อบุตรรถบ้านด้วยนะครับ ขอบคุณทุกการกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกการกดติดตามของทุกๆท่านด้วยนะครับผมชอบแล้วทักรักแล้วโทรมาเลยพ่อบุตรรถบ้านสวัสดีครับผม ขอบคุณครับ